Ford Ranger สองพันยี่สิบห้า รถกระบะที่สมบูรณ์แบบสำหรับทุกการผจญภัย Ford Ranger สองพันยี่สิบห้า พร้อมสร้างกระแสในตลาดรถกระบะขนาดกลาง ด้วยการผสมผสานระหว่างพลังเทคโนโลยีและความอเนกประสงค์ Ford ได้นำทุกสิ่งที่ทำให้รุ่นก่อนหน้านี้ประสบความสำเร็จมาปรับปรุงให้ดีขึ้นกว่าเดิม ทำให้เป็นรถกระบะที่ทรงพลังและสะดวกสบายยิ่งขึ้น ตอบโจทย์ทั้งสายลุยและการขับขี่ในชีวิตประจำวัน ด้วยดีไซน์ใหม่ที่โฉบเฉี่ยวสมรรถนะที่ดียิ่งขึ้น และฟีเจอร์ล้ำสมัย Ford Ranger สองพันยี่สิบห้า พร้อมรับมือกับทุกความท้าทาย ใต้ฝากระโปรง Ford Ranger สองพันยี่สิบห้า มีตัวเลือกขุมพลังที่หลากหลายโดยรุ่นมาตรฐานมาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดสาม ลิตร EcoBoost แบบ สี่ สูบซึ่งให้แรงบิดที่น่าประทับใจและประหยัดน้ำมัน สำหรับผู้ที่ต้องการพลังมากขึ้น Ford เสนอเครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด ลิตร EcoBoost วี หก ซึ่งยกมาจาก เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ ทำให้มีความสามารถในการลากจูงที่ดีขึ้นและสมรรถนะโดยรวมที่เหนือกว่า แต่ไฮไลท์ที่แท้จริงคือ Ranger Raptor ซึ่งมาพร้อมเครื่องยนต์ วี หก Twin Turbo สามจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังสูงสุด สี่ร้อยห้า แรงม้า ทำให้เป็นหนึ่งในรถกระบะขนาดกลางที่ทรงพลังที่สุดในตลาด ด้วยเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่มีให้เลือก Ford Ranger รับรองการขับขี่ที่ราบรื่นและมั่นใจ ไม่ว่าจะบนทางหลวงหรือเส้นทางออฟโรด Ford ยังได้ปรับปรุงแชสซีและช่วงล่างของ Ranger ให้แข็งแกร่งขึ้น ช่วยเพิ่มความสามารถในการลากจูงและรับน้ำหนักบรรทุกสูงสุดถึง เจ็ดพันห้าร้อย ปอนด์ทำให้สามารถแข่งขันกับคู่แข่งระดับแนวหน้าได้ สำหรับสายลุยระบบช่วงล่างใหม่แผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถและระบบ Terrain Management ที่ปรับแต่งการขับขี่ตามสภาพพื้นผิว ช่วยให้การผจญภัยเป็นไปอย่างราบรื่น Ranger Raptor ยกระดับความสามารถออฟโรดไปอีกขั้น ด้วยโช้คฟ็อกโครงสร้างตัวถังที่แข็งแกร่งขึ้น และยางออฟโรดขนาดใหญ่ ภายในห้องโดยสาร Ford Ranger สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยจุดเด่นคือหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ มีให้เลือกทั้งขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วและ สิบสอง นิ้วใช้ระบบ Sync สี่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเพิ่มความสะดวกในการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน แผงหน้าปัดดิจิทัลสามารถปรับแต่งข้อมูลได้ตามต้องการ ให้ข้อมูลการขับขี่สมรรถนะและระบบความปลอดภัยแบบเรียลไทม์ ด้านความสะดวกสบายก็ได้รับการพัฒนา ด้วยเบาะที่นั่งที่ใช้วัสดุคุณภาพสูง มีตัวเลือกหนังแท้และห้องโดยสารที่กว้างขวางขึ้น พร้อมพื้นที่จัดเก็บที่ดียิ่งขึ้น เรื่องความปลอดภัย Ford Ranger สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเทคโนโลยีช่วยขับขี่ Ford Company Pilot สามร้อยหกสิบ อาทิระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาเลนระบบเตือนจุดบอดและระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติทำให้การขับขี่ปลอดภัยขึ้นไม่ว่าจะในเมืองหรือออฟโรดนอกจากนี้ระบบกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศายังช่วยให้การจอดรถและการขับขี่ในพื้นที่แคบง่ายขึ้น โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ลากจูง ดีไซน์ภายนอกของ Ford Ranger สองพันยี่สิบห้า ดูแข็งแกร่งและมีสไตล์ได้รับแรงบันดาลใจจาก เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ กระจังหน้าใหม่ที่โดดเด่นไฟหน้าเลดและเส้นสายตัวถังที่ดุดันทำให้ดูทรงพลังบนท้องถนนมีรุ่นย่อยให้เลือกหลากหลายตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองหรือการลุยออฟโรด พร้อมอุปกรณ์เสริมมากมายเช่นแร็คหลังคาผ้าคลุมกระบะและระบบจัดการสัมภาระให้เจ้าของสามารถปรับแต่ง Ranger ให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของตัวเอง ด้วยสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมเทคโนโลยีล้ำสมัยและความอเนกประสงค์ Ford Ranger สองพันยี่สิบห้า เป็นหนึ่งในรถกระบะขนาดกลางที่ดีที่สุดในตลาด ไม่ว่าจะใช้สำหรับงานหนักการเดินทางหรือการผจญภัยก็สามารถตอบโจทย์ได้ในทุกด้านทำให้เป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับคนรักรถ